สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม ปี 2024 ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 9 ข้อที่ 9 ถึง 10 พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแก่คนที่ถูกกดขี่ ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามลำบาก ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะ ในสองข้อนี้ได้พูดถึงฤทธานุภาพและความยุติธรรมของพระเจ้า ผู้เขียนได้พูดถึงว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดีเยี่ยม เป็นพระเจ้าที่กำบังที่เข้มแข็ง เป็นพระเจ้าที่ปลอดภัยในยามที่เรายากลำบาก พระเจ้าปกป้องและพระเจ้าช่วยไว้นะคะ คนที่เชื่อพระเจ้าจะมีลักษณะชีวิตยังไงนะคะ ก็คือมีชีวิตที่วางใจในพระเจ้า มีชีวิตที่ทำในส่วนของตนเอง ก็คือมั่นใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าช่วยได้นะคะ เมื่อมีชีวิตเป็นแบบนี้ พระเจ้าจะทำในส่วนของพระองค์ก็คือ พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งผู้ที่รักพระองค์ และไม่ทอดทิ้งคนที่แสวงหาพระองค์ อย่างที่พระคัมภีร์ในข้อที่ 10 ได้บอกแบบนี้ ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ เราจะเห็นได้ว่าการที่เราจะได้รับการดูแล การที่เราจะได้รับการสนับสนุนที่มาจากพระเจ้าก็คือได้รับการเอาใจใส่ กว่าจะถึงจุดนี้ เราก็ต้องทำในส่วนของเราก็คือ อย่างที่หนึ่ง ไว้วางใจในพระเจ้า ไว้วางใจในพระเจ้า ผู้ที่ยุติธรรมที่เรารู้จัก เป็นพระเจ้า เป็นพระนามเดียวที่บริสุทธิ์ เป็นพระนามเดียวที่เราสามารถนมัสการได้ เป็นพระนามเดียวที่ปกป้องดูแลเราได้ เป็นพระนามที่เป็นที่กำบังอันแข็งแกร่ง เป็นที่กำบังที่เข้มแข็งในยามที่ลำบาก และในยามที่ถูกกดขี่ข่มเหง พระคัมภีร์ในวันนี้ทำให้เห็นว่าพระสัญญาที่พระเจ้าบอกกับเราผ่านพระคำของพระเจ้า ทุกสิ่งเป็นไปได้ในพระเจ้า วันนี้ความทุกข์ยากที่เราเผชิญ อาจจะเป็นความทุกข์ยากที่ในสายตาเราไม่สามารถเป็นไปได้ แต่ในพระเจ้าเป็นไปได้ ขอเพียงแค่เราเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า และยังคงแสวงหาพระเจ้าอยู่ ขอให้เรามีสองอย่างนี้ มั่นใจในพระเจ้า ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงอยู่กับเรา และเป็นพระเจ้าที่สถิตอยู่กับเรา และก็สถิตอยู่ทุกแห่งหน ขอพระเจ้านำและเสริมกำลังเราทุกๆคน ที่เราเองก็เป็นคนที่ไว้วางใจในพระเจ้า มั่นใจในพระเจ้า และก็แสวงหาพระองค์ พระเจ้ารักคนที่แสวงหาพระองค์ เพราะได้เห็นถึงลักษณะชีวิตที่ต้องการพระองค์ ต้องการที่จะติดตามพระองค์ แสวงหาสิ่งที่จำเป็น แสวงหาพระเจ้าคือสิ่งที่พระเจ้าจะอวยพรเรา หมายถึงเป็นหนทางของการได้รับพระพรนะ เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าและให้พระองค์เป็นผู้ที่ครอบครองในชีวิตของเรา ไว้วางใจในพระองค์ เราไม่ต้องกลัวว่าพระเจ้าจะไม่ดูแลเรานะคะ พระเจ้าทรงนำเราทุกๆวันในการติดตามพระองค์ เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแก่คนที่ถูกกดขี่ ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามลำบาก เพราะเรารู้จักพระนามพระเจ้ายุติธรรมและฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ คือสามารถชุบคนที่ตายแล้วฟื้นได้ และด้วยพระองค์เองตายและในวันที่3ฟื้นขึ้นมา บ่งบอกถึงว่าเป็นพระเจ้าที่ชนะทุกสิ่ง ไม่ว่าจะด้านความบาป ด้านความตาย เป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมและมีฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าองค์นี้จะดูแลคนที่แสวงหาพระองค์ จะดูแลคนที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ และจะไม่ทอดทิ้งคนที่รักพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะนำเรา ขอบคุณสำหรับพระวจนะในเช้านี้ ที่ได้ทำให้เราได้เรียนรู้ ที่เราเองก็จะมีชีวิตที่ไว้วางใจในพระเจ้าอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง มีชีวิตที่เสาะแสวงหาพระเจ้า เราอธิษฐานขอบคุณพระวจนะด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ เป็นพระเจ้าที่เป็นที่กำบังที่อันแข็งแกร่งแก่คนที่ถูกทำร้าย แก่เป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามที่ยากลำบาก พระเจ้าทรงอยู่ด้วย พระเจ้าพร้อมที่จะสู้เพื่อเรา ขอเพียงแค่เราไว้วางใจในพระองค์ และ ที่เรามีชีวิตที่เสาะแสวงหาพระเจ้า เมื่อเราทำสองอย่างนี้ สิ่งที่พระเจ้าให้กับเราคือพระเจ้าจะช่วยเรา แล้วก็พระเจ้ายินดีที่จะปกป้องเรา และไม่ทอดทิ้งเรา พระเจ้าทรงห่วงใยเรา ขอพระเจ้าที่จะทรงนำในตลอดวันนี้ ไม่ว่าเราจะเผชิญสิ่งใด ที่เราเองก็ยังคงที่จะยึดมั่นในองค์พระเยซูคริสต์ และยังคงติดตามพระองค์ต่อไป อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเรา แม้ในขณะที่เรายังเผชิญความทุกข์ยาก ลักษณะชีวิตของการเป็นลูกของพระเจ้ายังคงอยู่ต่อไป ยิ่งเผชิญความทุกข์ยากลำบากที่เราเองพึ่งพาพระองค์มากขึ้น และมีชีวิตที่มีประสบการณ์ชีวิตที่ดีอย่างลึกซึ้งกับพระองค์มากขึ้น อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน